เอ้า ตาย ปะโท สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Among Us เช่นเคยนะครับ เย้ โอเค ซึ่งก็วันนี้นะครับที่ผมมาโชว์หน้าเมนูให้ดูนะครับ ก็คือ มันกลายเป็นม้าไปแล้วเรียบร้อย <laughs> โอเค ก็เท่าที่ผมไปดูข่าวมานะครับ นะดูดูตัวเราซะก่อน <laughs> กลายเป็นม้าไปแล้วเรียบร้อย ซึ่งในข่าวนะครับเขาบอกว่า Horse Mode มันกลับมาแล้ว มันก็คือเป็นของวัน April Fool Day นะครับ ของ Among Us จะเป็น Horse Mode โอเค มันก็เราจะมาเล่น Hide and Seek นะครับ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ เย้ โอเค ก่อนเริ่ม ผู้เล่นในล็อบบี้ทุกคน กลายเป็นม้า ม้าไปหมดเลย <laughs> เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย แล้วเราจะได้เป็นไหม โอเค เออ เอ้าทำไมฆาตกรอันนี้มันไม่เป็นม้า แล้วเราทุกคนจะเป็นม้าหรือเปล่า อืม เติมน้ำมันก่อน ก่อนฆาตกรจะมา ปึ๊บ เยี่ยมไปแล้ว หนี โอ้โห ดูท่าเดิน เฮ้ย ทำไมเสียงมันเป็นงั้น เฮ้ย โอ้ฆาตกรมาไม่ปลอดภัยแล้ว ไปแล้ว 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 โอ้โห มีคนตาย เหล่าม้ามาทำ quest หนีฆาตกร <laughs> ม้ามาทั้ง map ชึบ อุ้ยจะ โอ้โห ทำไมห้องนี้เขาให้เราทำ quest เยอะจัง โอเค มีที่ไหนต่อ เอิ่ม reactor เยอะมาก ไม่รู้ quest อะไรเต็มเลยน่ะ ควรที่จะไปไหม ไป ไปก็ได้ โอ้ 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 โอ้ยฆาตกรอยู่นั่น เฮ้ย ทำไมฆาตกรกลายเป็นเหมือนคนธรรมดาไปแล้วอะ มันมุดท่อ มุดท่อ นั่นฆาตกรทำไมหน้าหน้าเป็นคนธรรมดาอย่างนั้นนะ นี่ เราขึ้นมาตรงไหน อ๋อ เราอยู่นี่ มุด มุดท่อ ทำไมมันมุดไม่ท่อไม่ได้ เอ้า เอ้า ทำไม ทำไมมันถึงเป็นหน้าอย่างนั้นน่ะ ตอนค่ะ มันมุดท่อไม่ได้อะทำไมอะ เหมือนว่ามันเป็น quest อะ พอมันเป็น quest เราก็เลยมุดท่อไม่ได้เพราะเราต้องทำความสะอาดท่อก่อน แต่มันจะวิ่งไปท่อนี้ก็ไม่ได้ โอ้โห แล้วดูวิญญาณเรา กลายเป็นม้า แล้วดูศพ เออ ศพ แล้วคือฉากฆ่าคือแบบ เฮ้ย มาดูฆาตกรกันเอาสวัสดีเพื่อน แต่ฆาตกรคือหน้าแบบว่าไม่ไม่ไม่เหมือนเดิมแล้วอะไม่ใช่แบบว่ากลายเป็นเหมือนผู้เล่น Among Us ธรรมดา เออ อย่างฮา April Fool Day สองหนึ่งตึ๊บ โอเค คนนี้เขาจะเห็นแล้ว ตอนนี้เหลือคนเยอะมากตั้งหกคนน่ะ น่าจะ อุ้ยแต่ว่ามันเหลือไปอะไรหนึ่งนาทีอะครับ สอง หนึ่ง โอเค หมดเวลา เยี่ยม โอเคฆาตกรฆาตกรฆาตกรอ่ะ ไม่ได้เป็นอ่ะโธ่โอเค ก็ได้ โอ้ airship มาที่ bridge ละกัน แล้วเราก็มาแอบดูฆาตกรสวัสดีครับฆาตกรสวัสดีครับ อุ้ย เรียบร้อยแล้วฆาตกรก็ไปเกิดที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ โอเคฆาตกรเหมือนเราจะมา เฮ้ยผมผมอยากเห็นปีนบันได <laughs> ปีนอย่างนี้เลยเหรอ โอเค อันนี้ quest อันตราย ถ้าเกิดฆาตกรมานี่ก็คือเราจบกันหมด สอง สาม ศูนย์ โอเค โอ้ quest เราเยอะมาก แต่ว่าเราจะไม่ทำ เพราะเราขี้เกียจ โอ้ my god ฆาตกรพอเห็นใครขึ้นมาอย่างนั้นนะเราก็ต้องลง โอเค เยี่ยม ขึ้น แล้วก็จุกลงไป แล้วผมมุดท่อแล้วอึชเรียบร้อย มุดมาตรงนี้แหละ โอเค เราเรามี quest ในห้องนี้ quest อะไรอะ quest ปะอ๋อห้องนี้ปะโอ้ my god อย่ามา แช่เหรอ เราก็ต้องรอ โอเคได้ เมื่อเราลงมาในห้องเอเล็กก่อน โอ้สวัสดีเพื่อน <laughs> เพื่อนหมา เราเป็นหมา อุ้ย จึ๊บต้องไปไหนต่อผมขอเปิดอันนี้ไว้นะ โอ้โหแล้วทางตันซะด้วย ตรงตรงนี้ผม ผมไม่ค่อยแม่นทางเท่าไหร่ <laughs> ดูเพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> เรามี อ๋อ clean vent เหรอ ไม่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 เราจะไม่ clean เราจะ เราจะ เราจะมุด ไปยัง มันยัง ยัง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 นะเพื่อนยังนะเพื่อน เพื่อนเพื่อนต้องรอหน่อยฆาตกรแล้วก็เอาหายหายแล้วก็หายแล้วก็มาหายแล้วก็มา clean vent เหรอทำความสะอาดท่ออันนี้ไม่ใช่ห้องอ้าฆาตกรอย่า อืม เราควรที่จะดึงมันออกก่อนอึช ดึง ดึงออก ออก เออ ไหนอ่ะ เขาบอกว่า อ๋อ มันห้อง cockpit ไม่ใช่ ไม่ใช่ห้อง cargo bay ปะโท มัน มันผมไปแหละ เออเออ น่ากลัว เราต้องทำอะไรอีก อ๋อ โอเค quest อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ เรากดอันนี้ แล้วก็เอา quest เออ เอา quest เอาหนังสือ โอเค ชึบ ตอนนี้ทุกคนก็คือแบบขมักเขม้นทำงานมาก มั้ง มั้งนะ เราต้องมีคำว่ามั้ง เพราะเราไม่รู้ โอเค แล้วก็สุดท้าย ชึบ ไปที่เดิม เนี่ยนะ เยี่ยม task complete เรามีห้อง โอ้โห meeting room มีสอง ตอนนี้เราอยู่ห้องนี้ ไปห้อง gap room ก่อนแล้วกันนะครับ อู้ ดาวน์โหลด Data เอ้ย ถ้าเราดาวน์โหลดคือเราจะต้องลงไป อืม ฆาตกร อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมานะ โอเค quest เราอย่างเยอะเลย ซึ่งเราก็ทำไหมก็ทำอยู่บ้างนิดนึง ไม่ใช่ quest เราไม่ใช่ห้องนี้ เราจะต้องขึ้นไปหน่อย ห้องนี้ใช่ไหม เอาออกมา อุ้ยฆาตกร ย่า เดินผ่านฆาตกรมาแบบโอ้ยแล้วเป็นเป็นโอ้โหเจอศพ เป็นมาแล้วมันเล่นยากอะ่ะ โอ้โหแล้วตรงนี้ถ้าฆาตกรมานี่คือแบบ เอ้าแล้วงี้ลงไปไงอ๋อ good good perfect perfect โอเค ไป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 เอาเวลาจะหมดแล้ว นี่แน่รถให้มันหมดไปเลย เอาแล้วอย่างงี้เราต้องไปไหนอะ กลับไปที่เดิม ปลอดภัยสุด จูฆาตกรตรงบันได เสร็จแล้วเราก็ โอ้นั่นไง โอ้ ไม่มีใครขึ้นมาเลยเหรอ เราทำ quest ยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ย แต่ก็อย่างน้อยก็ช่วยลดเวลาไปหน่อย ซึ่งตอนนี้ก็โอเค ไม่มี quest อะไรเลย รอฆาตกรมา อย่างเดียว โอ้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 ฆาตกร อ้าว จะมาไหมเนี่ย เหมือนจะมาแต่ก็ไม่มา เย้ รอดแล้วรอดแล้ว หนึ่งศูนย์เยี่ยม อู้ กูอันนี้น่าจะรอดหลายคนนะ แต่แมปใหญ่ ฆาตกรตาสุดท้ายแล้วเชี่ย ไม่ได้เป็น อยากเป็นสักตาหนึ่งอะ แต่ก็ไม่ได้เป็นเลย โอเค ชึบ ปึ๊บ เออ มันไม่ชินกับเสียง เอา too slow อีก โอเคฆาตกรไม่มา อุ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันด่านด่านดั้งเดิม ดั้งเดิมเลย ดั้งเดิมแบบว่าดั้งเดิมมาก ชึบ อ้าว เยี่ยม ฆาตกรกำลังมา ซ่อนก่อน แล้วเขาก็ไปแหละ แล้วก็กำลังมา น่าจะกำลังดักอยู่ข้างหน้า อึ๊ย เยี่ยม บ๊ายบาย บ๊ายบายนะฆาตกร ไปแล้ว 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 ไปอีกฝั่งนึงแล้วกัน โห แล้วท่าเดินคือแบบ โอเค quest ต่อสายไฟ ที่เราชื่นชอบ แบบว่าต้องทำทั้งสามอันถึงจะได้ อุ้ย ฆาตกร อ๋ออ๋อไม่ใช่ฆาตกร คือหัวมันบั๊กมาอย่างเงี้ย มุด แล้วมุดขึ้นมาแล้วก็เดินหนีเลย ไปแล้ว ไปอีกฝั่ง โอ้โห เราใช้ใช้มุดเปลืองมาก โอเค ต่อสายไฟ โอเค ครบ เมื่อกี้ตอนที่เห็นหน้าโผล่คืออย่างเงี้ย ตกใจมาก แบบว่าโผล่ไป โอ้ มันมี quest ตรงนี้ โอเค ตรงมากเลย เนี่ย หน้าโผล่อย่างเงี้ยตกใจ โอ้เมื่อกี้ อ๋อ มีคนตาย บายบายนะฆาตกร โอ้ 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 ไปแล้ว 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 ไปแล้วโอ้โอ้เสียว เสียว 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 ฆาตกรจะปาทำไม ออกไป เอ้า ตาย ปะโท ก็มุดแล้วอ่ะ ปะโถเอ้ย นิดเดียว พูดแต่ว่าฆาตกรคนนี้คือแม้ว่า โอ้แต่ก็ฆ่าไปเยอะอยู่นะ เหลืออีกสองคน โอ้กับเวลาอีกสองนาที โอ้สองคนนั้นอยู่ด้วยกันเลย ฆาตกรกำลังมา เฮ้ย แล้วการมุดท่อของเราคือมันแบบว่าน่าจะน้อยแล้วแหละ โอเค มาดูกับผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ของเราด้วย เออ ฆาตกร ฆาตกรเกือบกำลังมา หนี หนีเร็ว โอ้โห ตามมาติดติด โอเค ฆาตกรกำลังเช็ค โอ้โห คนนี้วิ่งมาไกลแล้ว ฆาตกร เออ กำลังรีบวิ่งลงมา แล้วก็ <laughs> เดินไปทำอะไรอะ โอ้โห คนนี้ขึ้นมาอยู่ข้างบน ยี่สิบ ยี่สิบสองวิ โอ้โห ฆาตกรไปเช็คห้องไฟ สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค เฮ้ย คนนี้จู๊เก่งมาก ฆาตกร อื้อหือ เหมือนเขาดูอะว่าอยู่ไหน อ่ะ แล้วก็ โอเค <laughs> มาเช็คห้องไฟ อันตรายนะ อย่ามาทำอะไรตรงนี้ อย่ามาซ่อนอะไรตรงนี้ เออ เดินเร็ว เร็ว เร็วหนี โห ตามมาแบบ ติดติดเลย ทำไมฆาตกรมันดูเดินช้าจังอะ อ่ะ เช็คห้องไฟอีกแล้ว ไม่มีใครหรอก <laughs> โอเค ตอนนี้เขาก็ได้หลบหนีฆาตกรมา ซึ่งฆาตกร <laughs> อีกฝั่งเลย สิบวิแล้ว สิบวิแล้ว ฆาตกรกำลังจะเดินมาหา อยู่ไหน โอ้โห โอเค รอด บ๊ายบาย จบเกม เย้ yes โอเค ผมได้เป็นฆาตกรนะครับ คือจะบอกอย่างนี้ก็คือผม ผมอยู่ในห้องแล้วอยู่ดีๆ ก็คือฆาตกรคือ leave ไปเลย แล้วพอฆาตกร leave ปุ๊บ ผมก็เลยกลายเป็น host พอผมเป็น host ผมก็เลย อ่ะ จะเป็นฆาตกรสักครั้งหนึ่ง อ้าวสวัสดีครับ โอ้โห เราต้องสแปมปุ่ม Q ครับ อ้าวสวัสดีครับ อย่าคิดจะเข้าท่อนะครับ บ๊ายบายนะครับ ผมขอ <laughs> นั่นแหละ ไปแล้วหนึ่ง อ้าว อ้าว ไปอีก อ่ะ ไปอีก ไปกดเออ เยี่ยม ทัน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  เนี่ย คน คนเยอะเลย คนเยอะเลย อ้าวหวัดดีหวัดดีครับหวัดดีครับ นี่แน่ เอาไปอีก มีคนอยู่ตรงนี้ไหม ไม่มี ในนี้ล่ะ ไม่น่ามี ไหนดูซิ โอ้ มีคนอยู่ห้องแอดมินด้วย ไหนหวัดดี บ๊ายบาย เหลือสามคน โอ้ มีคนอยู่ห้องห้องเริ่มเลย เริ่มต้นเลยอะ ไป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 กด อีกคนหนึ่งนี่แน่ เหลือคนสุดท้าย โอ้โห ห้อง reactor อย่างนี้เราควรจะไปดีไหม ไปก็ไป เออ ห้อง reactor เอ้า เขามุดท่อมาแล้วอะ ปะโถแล้วเราจะเปิด เปิด เขาอยู่ห้องเริ่ม โอเค ไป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 มุดนั่นแหละ เยี่ยม แป๊บเดียวจบเกม โอเค ก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ